กับดักรักร้ายตอนที่หกชีวิตคู่ เสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นในเวลาต่อมาทำให้ปิยดาละมือจากเสื้อผ้าที่กำลังจัดเข้าตู้อยู่หันมาสบตาเขาอย่างวิตกชายหนุ่มพยักหน้าให้เธอมาที่เตียงพลางใช้ฝ่ามือตบลงข้างๆตัวหญิงสาวนิ่วหน้าหากแต่ก็ทำตามโดยดีทิ้งตัวลงข้างๆเขาก่อนจะตัวแข็งไปชั่วขณะเพราะชายหนุ่มรวบเอวนั้นมากอดไว้แน่นทั้งยังแกล้งกดปากลงบนผิวแก้มนวลเนียนนั่นด้วยก็พอดีกับที่ประตูเปิดพัวเข้ามาปัดเออโทษทีนะเห็นคุณป้าบอกว่าปัดอยู่คนเดียวบนนี้ เราเลยว่าจะมาคุยด้วยปาริดาหญิงสาวที่เป็นน้องสาวของพี่ต้นของปิยดานั้นทำท่าเหมือนจะร้องไห้เมื่อมายืนอยู่กลางห้องนี้และเห็นภาพหวานแหววนั่นเต็มตาทำให้ใบหน้าของเธอแดงกล่ำไปหมด ก่อนจะรีบหันหลังกลับอย่างรวดเร็วกสิทธิ์ปล่อยแขนจากเอวบางนั่นก่อนจะเห็นภรรยาตามนิตินัยรีบลุกและเดินตามหญิงสาวผู้นั้นไปติดๆท่าทางเหมือนเธอกำลังมีเรื่องจะคุยกันเยอะบางทีอาจจะไม่ได้สนใจที่เขาแกล้งหอมแก้มเธอเมื่อกี้ด้วยซ้ำ ชายหนุ่มคิด ก่อนจะเผลอยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีขึ้นมานิดๆกลิ่นแป้งเด็กอ่อนยังกระจายอยู่รอบตัวของเขาอยู่เลยเขารู้สึกดีชะมัดเมื่อได้กอดร่างนุ่มๆนั่นแต่นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยเขาอดกังวลไม่ได้หากแต่ก็พยายามเลิกคิดเรื่องนี้นี่ยังหัวค่ำเกินไปที่จะอาบน้ำนอนเขาเลยตัดสินใจลงมาข้างล่างและพบว่าแม่ยายของเขาคุณระวิภาภรรยาท่านนายพลนั้นกำลังนั่งอยู่บริเวณห้องนั่งเล่นกับหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่งที่เขาอาจจะเคยเจอมาแล้วแต่จำเธอไม่ได้ อ้าวยังไม่นอนกันเหรอจ๊ะหนูมะปราง มะปรางจ๊ะนี่ก้องจ้ะลูกเขยของป้าจ้ะแฟนยายปัดนะ หญิงสาวแปลกหน้ายิ้มให้เขาก่อนจะบอกผู้เป็นป้าเสียงใส เราเจอกันมาแล้วค่ะคุณป้าก่อนงานแต่งอืมก่อนงานแต่งยายปัดสักสัปดาห์เห็นจะได้ค่ะ เขายิ้มให้หญิงสาวก่อนจะทรุดนั่งลงไม่ไกลนัก ยายปัดกำลังคุยอยู่กับน้องที่หน้าบ้านจ้ะแม่ยายบอกเขาด้วยรอยยิ้มแต่ชายหนุ่มกลับบอกว่า ครับผมเคยนอนดึกกว่านี้เลยนอนไม่ค่อยหลับ นี่คุณพ่อขึ้นนอนแล้วเหรอครับ จ้ะพรุ่งนี้นัดหมอตรวจสุขภาพประจำปีเลยต้องงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนหนูมะปรางจ๊ะถ้าไม่รีบกลับก็นั่งคุยกับก้องไปก่อนก็ได้นะป้าขอตัวก่อนชักจะง่วงแล้วล่ะหญิงสูงวัยลุกไปชั้นบนปล่อยให้กสิทธิ์นั่งอยู่กับมะปรางเพื่อนของปิยดาแค่สองคน หญิงสาวมองเขาตรงๆก่อนจะเอ่ยขึ้นทำนองชวนคุยมากกว่า คุณรู้จักยายปัดมากี่ปีแล้วหล่อนถามอย่างนั้น ไม่รู้สิผมไม่ได้นับสิบกว่าปีมั้งไม่แน่ใจก็ตั้งแต่เรียนม.ต้น เป็นเพื่อนกันตั้งสิบปีเนี่ยนะทำไมฉันไม่เคยเห็นคุณเลย หล่อนถามเสียงสูงในตาเบิกกว้าง ผมก็ไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเหมือนกันเขาตอบอย่างนั้นหญิงสาวมองเขาก่อนจะถอนหายใจ ฉันน่าจะเจอคุณก่อนหน้านี้ไม่งั้นฉันแย่งคุณมาจากยายปัดได้แน่ๆคุณล้อผมเล่นเหรอเขาถามอย่างสงสัยเมื่อเห็นแววตาร้อนแรงคู่นี้ของหล่อนมะปรางเป็นสาวไฮโซที่ปิยดาคบเป็นเพื่อนได้ยังไงหล่อนดูไม่แคร์ใครออกอย่างนี้เขานึกสงสัยไม่หาย ฉันพูดจริง ฉันเพิ่งรู้ว่าคุณทำงานเดินแบบให้อามานี่แบรนด์นี้ดังมากเลยนะขอบอก หล่อนขยับมาเกือบชิดเขาอย่างไม่เกรงใจกสิทธิ์แค่เลิกคิ้ว ไม่อยากเชื่อในความใจกล้าของผู้หญิงคนนี้ ผมไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้มันแพงเกินไป คุณโกหก หล่อนแย้งพลางทำเสียงหัวเราะลงคอเมื่อเขาขยับตัวออกห่างเพื่อรักษาระยะไว้เขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานิดๆแล้วตอนนี้เมื่อสายตาของหล่อนทำท่าเหมือนอยากจะกลืนเขาทั้งตัวแบบนั้น ผมไม่ได้โกหก บอกตามตรงผมไม่ชอบงานแบบนี้สักเท่าไหร่แต่พอดีว่ามีโอกาสเลยต้องคว้ามันไว้แต่ก็อาจจะทำมันอีกสักพักกว่าจะอยากจะทำอย่างอื่นน่ะ มะปางยิ้มอย่างขำๆกับสีหน้าของเขา ว่าแต่ ยายปัดเป็นไงบ้างคะพนันได้ว่าเธอเหยมากเรื่องบนเตียงหล่อนลดเสียงลงเมื่อพูดแบบนั้นออกมา ไอ้นี่ผมชอบของผมแบบนี้เขาตอบโดยแทบไม่คิดสักวินาที ไม่จริงอะ สมัยก่อนเธอเคยฉกแฟนเก่าฉันไปตั้งหลายคืน โจบอกว่าเธอแทบไม่เคยให้เขาจูบด้วยซ้ำไป หล่อนเล่าอย่างไม่สนใจดวงตาที่หลีลงของกสิทธิ์เลยสักนิด เราเคยแลกแฟนกันใช้บ่อยๆฉันไม่อยากจะเชื่อเลยที่ยาปัดมันท้องมันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะพลาดเรื่องนี้ แต่ก็นะคุณดูดีขนาดนี้เป็นฉันก็ต้องจับไว้ให้แน่น ชายหนุ่มรู้สึกตัวเองชาไปทั้งร่างเมื่อฟังสิ่งที่หล่อนพูดออกมาทั้งหมดท่าทางหล่อนเป็นสาวรักสนุกที่ใช้ชีวิตมาอย่างโลดโผนระหว่างที่เรียนอยู่ต่างประเทศหลายปีนั่นแต่ปิยดานั้นเรียนปริญญาโทแค่สองปีเธอก็กลับบ้านและไปเป็นครูบ้านนอกเพราะต้องการอยู่ห่างจากคนในครอบครัวนั่น ข้อนี้ที่กสิทธิ์รู้ดีทีเดียวเขาห่างเหินจากเธอก็แค่ตอนที่เธออยู่อเมริกานั่นแต่พอกลับมาปิยดาก็เข้ากลุ่มได้เหมือนเดิมเพราะเพื่อนๆต่างก็สนิทกันทั้งนั้นแต่เรื่องที่มะปางเล่ามานี่เขาแทบไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่ชอบอะไรแบบว่าโลดโผนรักสนุกแบบนั้น มันไม่น่าเชื่อสักนิดแค่จูบยังไม่เป็น ชายหนุ่มมองหน้าค้นหาแววตาที่มะปรางส่งมาให้นั้นเขาแค่สงสัยว่าหล่อนจะแค่อยากใส่ร้ายเพื่อนสาวมากกว่าแต่ก็เพื่ออะไรล่ะในเมื่อเขาแต่งงานกับปิยดาแล้วนี่ นี่ยายมาปรางแกนินทาอะไรฉันยะ สามีฉันถึงทำหน้าแบบนั้น เสียงทักทายที่ดังมาจากหน้าห้องนั่งเล่นทำให้กสิทธิ์ละสายตาจากมาปรางก่อนจะหันไปยิ้มให้กับเธอ ที่รักมาปรางเพื่อนคุณสงสัยว่าคุณจะท้องก่อนแต่งเพื่อจับผมนั่นมันข้อกล่าวหาร้ายแรงเลยนะปัดเพราะยังไงผมก็ไม่ยอมให้คุณปล่อยผมอยู่แล้วนี่นาไม่เห็นจะต้องลงทุนจับแบบนั้นเลยนี่นา เขาดึงข้อมือเล็กๆนั่นกระตุกเบาๆให้ร่างหญิงสาวล้มลงมานั่งบนตักเขาก่อนจะรวบกอดเอวบางไว้ยื่นหน้ามากดปากกับแก้มนิ่มพลางยิ้มใส่ตามมาปลางเพื่อโชว์ความหวานแต่คนในวงแขนนี่สิตัวแข็งทื่อไปหมดแล้วจนเขานึกรำคาญ ผมรักปัดนะครับคุณมาปางรักมากจนไม่มีที่ว่างเผื่อสาวคนไหนอีกแล้วเขาบอกพลางยิ้มขำในสีหน้าที่เห็นหล่อนตาวาวแบบไม่พอใจในคำตอบผุดลุกอย่างรวดเร็ว ฉันว่าฉันกลับก่อนดีกว่ายายปัด เอาไว้ฉันจะโทรหาแกนะ แล้วเรื่องงานที่พี่ต้นให้ฉันถามแกล่ะแกจะ ฉันมีงานของฉันอยู่แล้วนี่แกก็รู้และลูกปลาก็พร้อมจะไปช่วยพี่ต้นอยู่แล้วแกไม่เห็นต้องเดือดร้อนเลยหรือว่าแกเบื่องานที่ร้านพ่อแกก็ตามใจสิพี่ต้นกำลังต้องการคนที่เป็นมือโปรแกก็เหมาะดีนะ เออฉันรู้ว่าแกกำลังท้องกำลังไส้แต่แย่ลูกปลาเพิ่งจะเรียนจบจะช่วยพี่ต้นได้สักเท่าไหร่เชียวหล่อนบ่นทิ้งท้ายก่อนที่ร่างจะหายลับไปกับประตูนั่น ชายหนุ่มถอนหายใจก่อนจะยกร่างบางนั้นลงจากตักตัวเองผุดลุกอย่างรวดเร็ว ผมชักง่วงแล้วขอตัวนะ เขาบอกด้วยน้ำเสียงราบเรียบโดยไม่ได้มองหน้าเธอด้วยซ้ำสาวเท้าขึ้นชั้นบนกลับไปที่ห้องนอนอย่างนึกหงุดหงิด ก็เรื่องที่ฟังเพื่อนสาวชื่อมาปรางของปิยดาพูดมาทั้งหมดนั่นล่ะมันทำให้เขาหงุดหงิด ปิยดาเดินตามเข้ามาในเวลาพักใหญ่หญิงสาวไม่ได้พูดหรือถามอะไรเขาสักคำแค่หยิบผ้าเช็ดตัวเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวเป็นชุดนอนและยกเครื่องนอนในตู้มาปูไว้ข้างล่างตรงหน้าเตียงนั่นล่ะแต่ว่ากสิทธิ์หันหลังให้เขาทำเป็นหลับตาและเผลอหลับไปในที่สุดทั้งที่กำลังอยู่ในโหมดอารมณ์ไม่ดีสุดๆ เสียงเคาะเรียบที่ดังหน้าประตูในเช้าวันนี้ปลุกให้เขาตื่นอย่างกระทันหันเหลือบตามองคนที่นอนอยู่หน้าเตียงอย่างตกใจปิยดานอนซุกหน้ากับหมอนผ้าห่มหลุดลุ่ยชุดนอนที่ใส่เลิกขึ้นจนมองเห็นเรียวขาขาวหญิงสาวยังคงไม่ได้ยินเสียงอะไรแม้ว่าเขาจะกระซิบเรียกชื่อเธอตั้งสามครั้ง ชายหนุ่มตัดสินใจยกร่างนั้นโยนใส่ที่นอนก่อนจะโยนเครื่องนอนที่พื้นตามไปและเดินไปที่ประตูเปิดมันออกช้าๆอารุณสวัสดิ์น้องเขยนี่ฉันมาขัดขวางการนอนของนายหรือเปล่า แต่นี่มันเจ็ดโมงแล้วนะ มื้อเช้าของเราที่นี่แปดโมงตรงสำหรับวันหยุด ชายหนุ่มวัยสามสิบเศษคนนี้เป็นพี่ชายคนที่สองถัดมาจากกฤษณะก็คงจะเป็นกฤตรวิคนนี้หน้าตาก็ดุดันไม่ต่างจากคนอื่นนักเขาชอบมองกระสิทธิ์แบบว่าพร้อมจะหาเรื่องได้ทุกเมื่อ หนุ่มคนพี่สาวเท้าเข้ามาในห้องแบบถือวิสาสะ พี่กันทำไมไร้มารยาทแบบนี้นี่ห้องน้องนะคะเสียงปิยดาแวะใส่พี่ชายอย่างไม่พอใจ ฉันเคาะประตูแล้วพี่ชายตอบอย่างไม่สนใจก่อนจะนิ่วหน้ากับสภาพบนเตียง เน่พวกแกหนาวขนาดต้องเอาผ้าห่มมาทับกันตั้งสองสามชั้นเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อนี่มันเดือนเมษานะเว้ย อย่ามาโวยใส่น้องแบบนี้นะออกไปเลยนะพี่กันไม่อย่างนั้นจะฟ้องพ่อหญิงสาวลุกมายืนเท้าสะเอวหน้าตาดุดันพอกันกับคนพี่ขณะที่กสิทธิ์ได้แต่กวาดสายตามองร่างบางในชุดนอนบางๆนั่นมันแทบไม่ปกปิดอะไรได้สักนิดจนเขาใจสั่นต้องขบปากตัวเองเพื่อเรียกสติ ทำเป็นเดินหนีเข้าห้องน้ำ ก่อนจะเจอสงครามประสาทของสองพี่น้องนี้เสียงหัวเราะของพี่ชายดังก้องได้ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงประตูปิดสนิท ชายหนุ่มล้างหน้าแปรงฟันและเปลี่ยนชุดเป็นลำลองแบบสบายๆออกมาอีกครั้งก็เจอกับสายตาพิฆาตจากภรรยานั่น ทำไมไม่ปลุกฉันก้องคุณไม่ควรโยนฉันแบบนั้นอีกนะมันเจ็บนะ ผมปลุกแล้วแต่คุณไม่ตื่นเองเขาตอบอย่างเย็นชากวาดสายตามองร่างบางนั่นอีกครั้ง และอีกอย่างเลิกยั่วผมด้วยการใส่ชุดบ้าๆนี่เสียทีไปหาชุดนอนแบบที่มันเรียบร้อยกว่านี้มาใส่ซะ ผมเป็นเพื่อนที่มารับจ้างเป็นสามีแค่ในนามนะไม่ได้รับจ้างมาเป็นสามีจริงๆคืนทำแบบนี้อีกผมไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นเพื่อนกันต่อได้อีกอ๋อ และเพื่อนคุณน่ะที่ชื่อมะปรางน่ะเลิกคบได้ก็ควรเลิกซะอย่าให้เธอมาขอให้ผมไปทำอะไรแบบนั้นให้เชียวโรคจิตชะมัดชายหนุ่มตอบเสียงแข็งออกไปและทันได้เห็นดวงหน้าหวานใสนั้นแดงก่ำขึ้นมาทันที มะปรางพูดอะไรกับคุณคะเธอขอให้คุณทำอะไร ทำอะไรงั้นหรือปัดเมื่อก่อนคุณแลกผู้ชายกับเธอใช้บ่อยๆไม่ใช่หรือไงนั่นล่ะที่ตอนนี้เธออยากใช้ผู้ชายของคุณบ้างแต่บอกก่อนนะผมไม่ได้เป็นผู้ชายของคุณที่จะใจดีให้คุณยกให้เพื่อนยืมไปใช้ได้ง่ายๆให้ตายสิ เขาอดจะสบถในท้ายประโยคไม่ได้สบตาคู่ที่ดูตกใจนั้นอย่างแค้นเคืองก่อนจะสาวเท้าออกจากห้องนอนอย่างหัวเสีย นี่เขาโกรธเธอจนอยากจะ ใช่แต่เขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนี่เขาแค่เป็นลูกจ้างของเธอเท่านั้น ชายหนุ่มพยายามข่มความหงุดหงิดที่กรุ่นเข้ามาในทั่วหัวใจนั้นเดินลงมาที่ชั้นล่างก็เจอเข้ากับสี่หนุ่มที่ดวงหน้าละไม้คล้ายกันจนเหมือนกับแฝดสี่นั่นอย่างสงสัยไม่หาย ว่าคนบ้านนี้ทำไมหน้าตาคล้ายกันไปหมดยิ่งมานั่งเรียงตัวกันแบบนี้เขาแยกแทบไม่ออกเลยว่าใครเป็นพี่เป็นน้องเรียงลำดับแทบไม่ถูก เอ่ออรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆเขาทักออกไปพยายามปรับสีหน้าให้ดูเป็นปกติแต่คงไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นักเพราะเมื่อเห็นคนหนึ่งเดินมาตบที่บ่าหนาๆของเขา ฉันขอโทษนะที่เข้าไปรบกวนนายแต่เช้าแบบนั้นฉันกันคนที่เจอเมื่อกี้ไง ว่าแต่นายทะเลาะอะไรกับน้องฉันหรือเปล่าเรื่องที่ฉันเข้าไปหาอ๋อ แต่สีหน้านายมันไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยนะไอ้น้องเขยอีกคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาบ้างเขาได้แต่เลิกคิ้วกวาดสายตามองแต่ละคนก่อนจะยกมือเสยผมตัวเองแรงๆสองทีไม่รู้จะโต้ตอบออกไปอย่างไรดี กระทั่งเสียงพ่อตาเอ่ยขึ้นมาเบาๆพวกแกไม่ต้องไปหาเรื่องน้องก็ได้นี่ ไปกินข้าวกันเถอะฉันต้องไปหาหมอก่อนเสร็จแล้วจะรีบกลับท่านนายพลเดินออกจากห้องนี้ไปปล่อยให้เขากับพี่ชายสี่คนที่หน้าตาเหมือนแฝดที่มาจากไข่ใบเดียวกันนั่นจ้องมองเขาราวกับเห็นลูกกวางน้อยหลงมาในดงของพยัคฆ์หนุ่ม อย่าแม้แต่จะคิดแตะต้องสามีของปัดเชียวนะไม่งั้นปัดจะ ฟ้องพ่อฮะ ฟ้องตั้งแต่เล็กจนโตเชียวนะยายปัด แกนี่พวกฉันจะทำอะไรสามีหล่อนได้ล่ะล่ำซะขนาดนี้สงสัยแค่ว่ามันเป็นเกย์หรือเปล่าแกหลอกมันมาแต่งงานตบตาพ่อกับพวกฉันหรือเปล่าแล้วท้องเนี่ย ท้องประสาอะไรวิ่งลงบันไดมาแบบนี้ไม่กลัวลูกมันจะหลุดออกมาหรือไงฮะ ดูเหมือนคนพูดจะเป็นกฤษดากรพี่คนที่สี่คนที่เป็นช่างภาพนั่นเพราะชายหนุ่มจำได้ว่าเขาไว้หนวดริมฝีปากหนานั่นและดวงตาก็ดูจะเอ็นดูเขากว่าพี่ๆทั้งสามคนกสิทธิ์เผลอนิ้วหน้าเมื่อหญิงสาวเดินเข้ามากอดแขนเขาไว้ราวกับเสือแม่ลูกอ่อนที่ต้องปกป้องลูกน้อยของตัวเอง หลงผัวจนลืมพี่สินะใครคนหนึ่งพูดออกมาอย่างไม่พอใจก่อนจะเดินหนีไป อีกครั้งที่เขาต้องกั้นลมหายใจไว้เพราะกลิ่นหอมอ่อนๆของแป้งเด็กที่ระเหยเข้ามาประทะจมูกนั่นชายหนุ่มดึงแขนสองข้างของเธอออกจากรอบตัวเขาก่อนจะรีบเดินตามพี่ชายที่กำลังเดินเข้าไปที่ห้องสำหรับรับประทานอาหาร เขาเห็นสาวใช้กำลังตักข้าวใส่จานมีแม่บ้านคอยจัดการควบคุมอยู่ทุกคนต่างเงียบกริบเมื่อนั่งลงทานข้าวกันไม่มีเสียงสนทนาใดๆเล็ดรอดออกมาอีกเลยกสิทธิ์เองก็ตักข้าวใส่ปากยังไม่รู้รสชาตินัก เขาไม่มองแม้แต่หน้าของเธอที่จ้องมานั่นดวงตาของหญิงสาวขุ่นเคืองจนปิดแทบไม่มิด อาหารเช้าจบลงในเวลาไม่นานและชายหนุ่มเป็นคนอิ่มคนแรกก่อนจะขอตัวออกไปก่อนท่ามกลางสีตาของพี่ชายแฝดสี่ที่มองมาแบบไม่ชอบใจนั่นออกมายืนที่ห้องนั่งเล่นได้ไม่นานนักปิยดาก็ตามมา ฉันไม่เคยแลกแฟนยายมะปรางมาใช้แบบที่มันว่าเลยสักนิดเลยนะก้อง ยายนั่นน่ะมันขี้หวงจะตายไปแม้แต่ดินสอสักแท่งก็ไม่เคยยืมมันใช้แล้วจะยืมผู้ชายของมันนี่นะฝันไปเถอะมันจะให้ฉันยืมน่ะ หญิงสาวเริ่มเรื่องด้วยสีหน้าโกรธโกรธ ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้ แค่ว่าอย่าให้เพื่อนคุณมายุ่งกับผมเป็นใช้ได้ คุณไม่รู้เลยหรือไงเขามองผมเหมือนจะกินไปทั้งตัวชายหนุ่มตอบเสียงแข็งออกไปโดยที่ตายังคงมองไปที่ทีวีจอใหญ่ที่เพิ่งเปิดดูนั่นฉัน ฉันไม่รู้นี่ มะปรางแค่อาจจะอยากแกล้งฉันก็ได้คุณอย่าคิดมากสิก้องแล้วหุ่นแบบมะปรางก็สเปคคุณไม่ใช่หรือไงนมออกจะโต ท้ายเสียงเธอเหมือนจะสะบัดใส่เล็กน้อยกสิทธิ์ไม่ตอบเขาถอนหายใจเฮือกก่อนจะขยับตัว ผมจะออกไปหาเพื่อนสักหน่อยเขาเอ่ยขึ้น แต่ว่าเราต้องนอนที่นี่อีกคืนนึงนะก้องฉันรับปากพ่อไว้แล้ว พวกเธอสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า จู่ๆเสียงของพี่ชายคนหนึ่งของปิยดาก็เข้ามาขัดจังหวะการสนทนานั่น พี่กลางนี่เรื่องส่วนตัวของปั่นนะคะอย่ายุ่งได้ไหมเนี่ย แม้ฉันแค่ถามว่าไงน้องเขย กลางหรือกิตติการเดินเข้ามาใกล้ดวงตาส่งมาที่ชายหนุ่มด้วยรอยยิ้มแบบว่าน่าจะอันตรายถ้าเขาบังเอิญตอบไม่ถูกใจสักคำกสิทธิ์ลอบระบายลมหายใจออกมาเบาๆก่อนจะฝืนยิ้มออกมาทั้งที่ดวงหน้าของชายหนุ่มนั้นยังคงเย็นชาไม่หาย ผมแค่ไม่ค่อยชอบใจเพื่อนของเธอที่ชื่อมะปรางนั่นนิดหน่อย เออเราคุยกันแบบว่าปรึกษานะครับไม่ได้ทะเลาะหรือเถียงอะไรกันแบบนั้นชายหนุ่มตอบออกไปอย่างระมัดระวังพลางสบตาพี่ชายของปิยดาอย่างขอความเห็นใจ เออใช่ยายเพื่อนคนนี้แกควรเลิกคบได้แล้วนะฉันไม่เห็นว่ายายนี่จะเป็นเพื่อนที่ดีสักนิด ขนาดฉันเป็นพี่แกแท้ๆมันยังอ่อยเลย นี่อย่างสามีแกเป็นถึงนายแบบรูปหล่อขนาดนี้ฉันว่ามันคงไม่ปล่อยไว้แน่เชื่อสิเดี๋ยวมีเรื่องไม่งามเปล่าๆก้องพูดถูกแล้วล่ะ ยายปัดแกควรเชื่อเขานะ